หลังจาก สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ แล้ว คนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ดวงจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ครั้งใหญ่เลยนะ ทีนี้เราจะมา ดูกันว่า คนเกิดวันพฤหัสบดี จะเจออะไรบ้าง อาจารย์ใช้ขอเอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนกับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าให้จำง่ายๆว่าต้นร้ายปลายดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะ พอเริ่มเข้าสู่กลางเดือนเมษายนหกสี่ไปจนถึงกลางเดือนเมษายนหกห้านะ มันเริ่มมีเหตุการณ์ที่มันแบบ มันไม่รู้ว่าจะสุขหรือทุกข์ดี คล้ายๆกับว่า เรามีความรู้สึกว่า ถ้าหาก เรารับหรือเราทำในสิ่งนี้เนี่ย มันลังเลใจว่า เอ๊ะเราจะสุข หรือว่าจะทุกข์ เรา จะได้หรือว่าจะเสีย เราจะมี กำไรหรือขาดทุน <laughs> มันจะเริ่มแบบ มีความคิดแบบสองฝั่งอ่ะ เขาเรียกลังเลใจใช่ไหม เขาเรียก คิด ไม่จบ คิดไม่ตกใช่ไหม เขาเรียกว่า คำนวณไม่ถูกมากกว่า ว่า สุดท้ายเลยอ่ะ เราอ่ะ จะเจอคนที่จริงใจหรือเปล่า เราจะลงทุนกิจการนี้คุ้มค่าหรือเปล่า เราจะลงทุนใช้ชีวิตกับคนคนนี้แล้ว มัน จะรุ่งหรือเปล่าทำนองเนี้ย คนเกิดวันพฤหัสบดีนะ จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่ง พูดตามตรง มันจะเป็นเรื่องที่ เหมือนสัจธรรมชีวิตอ่ะ คือได้อย่างเสียอย่าง บางทีเราอาจจะได้ ในส่วนที่ ชื่นชอบเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน แต่ในส่วนที่ ไม่ชอบใจอ่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน อันนี้อาจารย์ตีเป็นแบบครึ่งครึ่งกันแล้วกันนะ สุขหรือทุกข์ครึ่งครึ่งนะ เราก็ต้องรับมา อ่า เช่น สมมุติมองในแง่ความรักใช่ไหม อืม เราก็อาจจะเจอคนที่เราถูกอกถูกใจ แต่เราก็ <laughs> ต้องอดทนกับอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบใจ โอ้ มันขัดแย้งกับ <laughs> กับคติ กับความคิด กับอะไรล่ะ กับ ธรรมชาติของเราอะ พอสมควร ก็ถ้าแลกได้ก็แลก <laughs> แต่เราต้อง จำอย่างหนึ่งนะว่า โดยหลักแล้วอะ มันไม่มีใครหรอกที่ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการอะ แบบง่ายๆอะ เข้าใจใช่ไหม นั้น คงไม่ได้มีใครมาบังคับเราได้หรอก มันมีแต่ว่า เราจะรู้สึกคุ้มค่าที่จะแลกหรือเปล่า เท่านั้นเอง มันจะรู้สึก ว่าเรา จะยอมเสียบางส่วนเพื่อได้บางส่วนหรือเปล่าเออ แต่พูดตามตรงนะอย่าไปคิดในทำนองเห็นแก่ตัวเราต้องได้ทุกอย่างที่เราต้องการมันอาจจะไม่ใช่จังหวะเวลานั้นไง ถ้าเมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีหนึ่งโอเคไหมทีนี้ อย่างที่บอกอะบางอย่างชอบใจบางอย่างไม่ชอบใจ แต่ถ้ามองในแง่ของธุรกิจการเงินการทอง พฤหัสบดีนะ มันจะเหมือนกับว่า มันต้องยอม มีค่าใช้จ่ายบางส่วนเพื่อให้ได้อีกบางส่วนมา เช่นสมมติเราอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย เราต้องหาเงินสองล้านบาทไปลงก่อน เพื่อ ให้ได้เป็นดอกผลเป็น กำไรกำไรขึ้นมาหนึ่งล้านบาท จู่ๆจะไปเขาเรียกจับเสือมือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องของ เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเนี่ยนะแต่ว่าดวงเหมือนกับว่าไม่เชิงว่าถูกหลอกถูกโกง คล้ายกับว่า คนที่เข้ามา เขาอาจจะ เอ่อ เอาเปรียบอืมอืมอาจจะ รู้สึกว่า ให้เราอ่ะ ทำงานหนักเกินกว่าที่เราจะได้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย มันเหมือนกับเราอาจจะเหนื่อย เกินกว่าเหตุ เฉยๆ แต่เราก็ยังได้ในสิ่งที่เราลงใจลงทุนลงแรงไปเช่นถ้าเป็นความสัมพันธ์ ไม่สูญเปล่ากับเรื่องของ เรื่องของอะไรนะ ความรักหรือว่าเรื่องของ สิ่งที่ทุ่มเทให้คนรัก ถ้าเป็นการเงินการทองธุรกิจการเงินการทอง สิ่งที่เราลงไป มันก็ เหมือนกับว่า กำไรมันได้มาแต่มันจะต้องแบ่งส่วนอะ ไอ้ส่วนที่โอ้โหเราเห็นเห็นเลยนะว่า เราต้องได้อะ ปรากฏหายไปครึ่งหนึ่ง เหลือให้เราครึ่งหนึ่งอันนี้คือส่วนของกำไรแล้วนะ เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยก็แจ้งไว้ล่วงหน้า ว่าถ้าเราได้อะไรครึ่งกลางอ่ะ เราก็ทำใจยอมรับดีกว่า เอ่อไม่ได้เลยหรือ ถูกช่วงชิง จน จนจนสิ่งที่ เป็นสินทรัพย์เราหายไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลย บางที ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ อาจารย์แต่โบราณก็ใช้คำว่า ไอตอนเริ่มต้นเนี่ยนะ มันได้ผ้าห่มแค่ครึ่งผืนนะเคย ได้ยินคำนี้ไหม ได้ความรักความอบอุ่นการดูแลจาก คนรัก แค่ บางส่วนที่เขาให้ เขาอาจจะ ยังไม่แน่ใจในตัวเราเขาก็เลย ให้เราแบบครึ่งๆกลางๆเขาอาจจะ มีใครอยู่แล้วเขาก็เลยแบ่งเวลามาให้เรา ได้บางส่วน แต่นั่นน่ะคือในช่วงแรก ที่เราจะต้องเจอ ข่าวดี ข่าวดีก็คือในช่วงหลัง เรากลับมา ได้สิทธินั้นเต็มๆแต่มันต้องรอคอยต้องออกแรง เราตีง่ายๆนะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่ไหม อันนี้อาจารย์ตีคร่าวๆนะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือน หกเดือนแรกอะ อาจจะก้ำกลืนฝืนทนหน่อยหกเดือนหลังเราถึงจะสมหวังได้ แต่ถ้าใครอยากรู้เลยว่าอ่ะแล้วดวงเราเจาะลึกลงไปเลยเนี่ยมัน จะได้สิ่งที่เราอยากจะได้เลยเนี่ย จะเป็นเงินก้อนจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นผัวเดียวเมียเดียวอะไรแบบเนี้ยเมื่อไหร่ ค่อยมาเจาะลึกดวงชะตาของเราอีกทีหนึ่งเพราะอาจารย์จะพูดบ่อยๆว่า ประชากรไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคนและวันมีเจ็ดวันนะถ้าวันพฤหัสบดีเนี่ยก็มีเกือบสิบล้านคนนะดวงมันคงไม่เหมือนกันเป๊ะทุกคนหรอกแต่มันจะมีโอกาสที่มีเหตุการณ์แบบนี้ให้เข้ามาให้เราต้อง ต้องตัดสินใจหรือต้องเจอกับมัน แล้วไงต่อ คนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยนะ ถ้ามอง ในแง่ของ การเปิดใจอาจารย์อยากให้ ติดไว้ในใจสองอย่าง อย่างแรก จงกล้าพวกเรา จงกล้าที่จะทำ อะไรในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยทำ บางทีมันเป็นเรื่องของ คติความเชื่อ <laughs> บางทีมันเป็นในเรื่องของ ความรู้ใหม่ๆการงานใหม่ๆสมมตินะเราไปจับในธุรกิจใหม่ซึ่ง ซึ่งมันทำท่าจะรุ่งแต่เราไม่มีความถนัดเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องไปเรียนรู้ <coughs> ก็ต้องไปเรียนรู้ ก็ต้องไป สังเกตจดจำทดลอง ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกไปเลยคือมันถึงจังหวะโอกาสเวลาที่เราอ่ะจะต้องลองผิดลองถูกไม่มีใครที่ทำอะไรเก่งกาจสามารถมาตั้งแต่เกิดหรอก เว้นแต่บางอย่างมันมีพรสวรรค์เขาเรียกติดข้ามภพข้ามชาติมานะฮะอันนี้ส่วนน้อยแล้วกัน คือก็ต้องไป เขาเรียกนะ ไปพยายาม พยายามแบบว่าเปิดใจอะนะในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะ ก็ให้รู้ไว้ล่วงหน้าว่ามันมีความสำเร็จที่รอคอยเราอยู่ ตรงปลายทาง ก็ยังไม่ได้พูดว่า มันจะเกิดขึ้นหกเดือนหลังเป๊ะๆอะไรอย่างนั้นนะเพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ให้รู้ว่าเริ่มต้นเนี่ยต้นร้ายแต่ปลายดีก็คือ ตอนเริ่มต้นอาจจะลำบากตอนท้ายสุดอาจจะรู้สึกว่าเออรู้งี้ อ่าเราไม่ต้องมาเครียดตั้งแต่แรกเพราะมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับใครอยากปรึกษาอาจารย์ค่อยเข้ามาดูเจาะจงเฉพาะดวงเราก็ได้ก็หวังว่าจะได้ใช้สิ่งที่อาจารย์